สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ พร้อมกับประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับที่ สี่ นะคะ และอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ วันนี้ในช่วงบ่ายค่ำลมหนาวจะเริ่มมาปะทะนะคะกับอากาศร้อนชื้นค่ะ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองในประเทศไทยตอนบนค่ะ และอาจมีลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่ หลังจากฝนค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลงนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางระลอกใหม่ค่ะ จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้ว และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ประเทศลาวตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันนี้ค่ะ ประกอบกับยังมีลมตะวันออกที่ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศแปรปรวน โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรกค่ะ และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงกับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิจะเริ่มลดลงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงในระยะถัดไปค่ะ สำหรับภาคใต้บริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ มีลมตะวันออกพัดปกคลุม ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ส่วนมาก ก็ทางตอนล่างของภาคค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายค่ะ ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะคะ ทางภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ และที่ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และตราดค่ะ สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้เรามาฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ค่ะ ฉบับนี้นะคะเป็นฉบับที่สี่ค่ะ ในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคมนะคะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรก และหลังจากนั้นอุณหภูมินะคะจะลดลงค่ะ สามถึงห้า องศาเซลเซียส กับมีลมแรงนะคะ และขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และในวันที่ สองถึงสาม ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มนะคะ จะทวีกำลังแรงขึ้นค่ะ และเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่าง คาดว่าในวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม จะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างค่ะ ลงสู่ทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่าง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีดังนี้นะคะ ในวันที่ สอง ธันวาคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ในวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ลมหนาวชุดแรกมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะในช่วงบ่ายค่ำจะมีฝนตกนำก่อนทุกภาคค่ะ และจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส และในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนขึ้นฝั่งที่รอยต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชและสงขลาค่ะ ทำให้มีฝนในภาคใต้ ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมค่ะ และรอลมหนาวชุดที่สองลงมาในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคม เหมือนเดิมค่ะ จะทำให้มีฝนตกนำก่อนอีกครั้ง ก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงค่ะ อากาศช่วงนี้แปรปรวนนะคะ ทั้งฝนทั้งหนาว ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย